ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส อะเย
สาธุ สาธุ อนุโมทนามิค่ะ
สัตว์กล่าวตามนะครับอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
ธัมมหากัง
ธัมมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
ภัตตาหารและเครื่องสังฆทาน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุขสวัสดี
และความสุขสวัสดี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดถึงญาติมิตรอุปการีชน
ตลอดถึงญาติมิตรอุปการีชน
คนผู้มีอุปการะคุณ
คนผู้มีอุปการะคุณ
ต่อชีวิตและการงานของข้าพเจ้า
ต่อชีวิตและการงานของข้าพเจ้า
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
จงมีแต่ความอุดมร่มเย็นเป็นสุข
มีความปลอดภัยในชีวิต
มีความปลอดภัยในชีวิต
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอุทิศ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอุทิศ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ซึ่งส่วนแห่งบุญ
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
ที่ได้ตั้งจิตบำเพ็ญดีแล้วนี้
แก่พระภูมิเจ้าที่
แด่พระภูมิเจ้าที่
คือภูมิเทวดา
คือภูมิเทวดา
เทพผู้รักษาผืนแผ่นดิน
เทพผู้รักษาผืนแผ่นดิน
รุกขเทวดา
รุกขเทวดา
เทพผู้รักษาป่าไม้
เทพผู้รักษาป่าไม้
อากาศเทวดา
อากาศเทวดา
เทพผู้รักษาอากาศ
เทพผู้รักษาอากาศ
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทว
เทพผู้คุ้มครองผืนแผ่นดินไทย
เทพผู้คุ้มครองผืนแผ่นดินไทย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอุทิศพระราชกุศล
ขอน้อมอุทิศพระราชกุศล
แด่องค์บูรพ
แด่องค์บุรพ
มหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
มหากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์
มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
สมเด็จพระปิยมหาราช
สมเด็จพระปิยมหาราช
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บรมนาถบพิตร
บรมนาถบพิตร
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนท
แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมน
รามาธิบดี
รามาธิบดี
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
พัชรสุธาพิมลลักษณ์
พัชรสุธาพิมลลักษณ์
พระบรมราชินี
ราชินี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมวงศานุวงศ์
พระบรมวงศานุวงศ์
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ผู้ทรงพระคุณ
ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
ทรงนำความสงบสุขร่มเย็น
ทรงนำความสุขร่มเย็น
มาสู่อาณาประชาราษฎร์
มาสู่อาณาประชาราษฎร์
โดยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
โดยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
และขอน้อมอุทิศถวาย
และขอน้อมอุทิศถวาย
แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงวชิรญาณสังวร
องค์หลวงราชยานสังวร
สกลมหาสังฆปรินายก
สกลมหาสังฆปรินายก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
อุทิศส่วนแห่งบุญนี้
เป็นเปตพลี
เป็นเปตพี
ญาติพลีและเทวตาพลี
ญาติพีและเทวตาพี
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
ขอความปรารถนาของข้าพเจ้า
จงสำเร็จผลอันอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ยิ่ง
จงสำเร็จผลอันอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ยิ่ง
แม้แก่เหล่าเปรตอสุรกาย
แม้แก่เหล่าเปรตอสุรกาย
และสัมภเวสี
และสัมภเวสี
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ถ้าตกทุกข์ได้ยาก
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ขอสัตว์เหล่านั้นจงพ้นจากทุกข์
ถ้าหิวกระหาย
ถ้าหิวกระหาย
จงพ้นจากความหิวกระหาย
จงพ้นจากความหิวกระหาย
ขอสัตว์ทั้งปวงจงได้อนุโมทนาบุญ
ขอสัตว์ทั้งปวงจงได้อนุโมทนาบุญ
และเสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกประการเทอญ
และเสวยสุขอันเป็นทิพย์ทุกประการเทอ
สา
ญ สา
ธุ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีท่านจะได้ นำสิ่งของสังฆทานนะครับ จะถวายแด่พระคุณเจ้านะครับผมโดยเป็นผู้แทนนำ สายสิญจน์นะครับตัวแทนในขณะนี้มีท่านใดที่จะมา เพิ่มเติมอีกไหมครับ นะ ถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตเลยนะครับ